ครับนะครับพี่น้องสวัสดี FC ใบทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีผู้รักในการเลี้ยงงัวนะครับพี่น้อง สำหรับเช้านี้นะครับอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือผู้ติด คำใหญ่นะครับพี่น้องนะครับ อยู่ตลาดนัดโคกระบือคำใหญ่นะครับอำเภอ ห้วยเม็กนะครับตำบลคำใหญ่บ้านคำใหญ่นะครับพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่ใกล้ๆกับทางกระนวนทางพี่น้องทางขอนแก่นพี่ละนะครับทางชื่นชมสารคามนะครับ เอาสำหรับผู้ใดนะครับอยากหางัวไปเลี้ยงนะครับอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับติดต่อสอบถามนะครับไปบ่ถูกมาบ่ได้จังใดนะครับเข้า Google Map เด้อครับพี่น้องนะครับบอกว่าตลาดนัดโคกระบือคำใหญ่ครับพี่น้องนะครับ งัวควายหลายนะครับผม ผู้ซื้องัวท้องนะครับอยากเอางัวท้องไปตรวจท้องนะครับ มา ซื้อนะครับมาซื้อมาขายก็สามารถตรวจท้องได้นะครับมีหมอ มาตรวจท้องให้นะครับเครื่องอัลตราซาวด์เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับซื้อขายตกลงราคากันว่าท้องก็เอาไปตรวจนะครับผม สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่เด้อครับพี่น้องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวในคลิปต่อไปครับพี่น้องนะครับผม มักจั่งใดอยากเบิ่งจั่งใดนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับพี่น้องครับเปิดการมองเห็นนะครับ เดี๋ยวบ่าวจะเข้าไป พาพี่น้องไปเบิ่งนะครับงัวหลายๆแบบนะครับเผื่อผู้มักอยากได้หาไปเลี้ยงนะครับ เอไปไสพี่
คุยลูกค้า
ไปคุยกับลูกค้า จักบาทพี่ราคา ถ้านายแบบอยู่เด้อครับพี่น้องนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับ เอา เดี๋ยวเบิ่งราคาแม่สาวก่อนครับพี่น้องนะครับงามๆจักบาทก่อนราคา
ไอ้ตัวนี้เปิดไว้49ครับ
49,000 บาท
หนังย่นๆเลยครับ
ลูกพ่อใดพี่
ไอ้ คันเพิ่นเว้ามาเพิ่นก็ว่าลูกซีไว้แหละครับแต่ว่าใบหลอดบ่มีไหมครับ
บ่ได้ใบหลอดมาเนาะ
ครับผมบ่ได้ใบหลอดมาแต่เพิ่นบอกว่าเซิงซีไว้แท้ว่าซั่น
เบิ่งต้นตัวโลดนะครับพี่น้อง
ครับเบิ่งต้นตัวรถเบิ่งหนังๆย่นๆสวยๆนี่
เอา เบิ่งต้นตัวเอานะครับ
สีเข้มๆ
โอ้เม็ดสีแดงเข้มได้งัวสาวเนาะ
งัวสาวครับผมฟันน้ำนม
ประมาณ
อายุเพิ่นประมาณ15 เดือนนะครับ
15 เดือนนะครับ
15-16 เดือนครับ
บือเรื่องดีนะครับพี่น้องนะครับ
โอ้ย่านครับครับผมสำหรับไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกนี่สุดยอดเลย
เงาอัดหลัดนะครับ เอาสำหรับผู้มักงัวเม็ดสีแดงๆนะครับ
ครับผม
ลำตัวบูๆครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับบูดีครับ
เป็นหยังเพิ่นซื้อคือบ่สนสะพายนะครับงัวมันหูเด้อครับพี่น้องนะครับถ้าลำตัวมันหูหลายมันก็บ่สนสะพายนะครับผม
ครับผม ขันจากสวนกับเฮ็ดไห้ก็ได้ครับ
เอา ตำหนิบ่มีหน่อยเนาะ
ผมมีครับประกันครับผม
ประกันให้นะครับสูงประมาณ140เด้อครับพี่น้องตัวนี้นะครับมาตัว
ครับผม แมนครับผม ครับผม
นี้ก็แม่นบ่
ตัวนี้เปิดไว้ 39ครับ
39,000 บาทนะครับ
ครับผมว่าสาวน้อยครับ
งัวสาวคือกัน
นิสัยเชื่องครับ
นะครับ ลำโตดีคือกันนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับ
ลำโตดีครับ ถ่ายง่ายๆดี
หลังเปเรียบเสียบครับพี่น้องตัวนี้
หลังแตกไอ้ไปครับ ผู้บอกพูดว่าขึ้นนอนได้พุ่นละ
ปาโถว่างบ่เขาบ่เฮียนี่ย่างไป
แมนครับผม
ย่างเอาไปลามหน้านะครับพี่น้องว่างบ่เขาย่างกินไปนำทางนะครับ
กูเด้ เปิดไว้39ครับตัวนี้
39,000หน่อยเนาะ
ประกันตำนี้กันครับ
เป็นงัวเขาเอิ้นงัวแดงบักตาลสุกนะครับพี่น้อง
แมนครับผมโบทเต็มครับท้ายดำคอขาดำหูดำครับผม
นะครับผม เต็มพิกัดแล้วครับพี่น้องนะครับ
หน้าดำอันนี้คือโบทเต็มครับผม
39,000นะครับ
39,000ก็ต่อได้อีกครับ
ส่งฟรีจักร้อย
อันนี้เรื่องส่งฟรีบ่ฟรีนี่เดี๋ยวคุยกันอีกทีนึง
เอาโทรมานะครับผม
ครับผม
39,000 บาท
แมนครับผมราคาตัวนี้ครับ
เอา โอ้ตัวคุณ บ๊ายบายตัว
ตัวนี้ก็สาวพร้อมผสมครับ
สาวพร้อมผสม
ครับเปิดไว้ 39กันครับ
นะครับ 39,000คือกันตัวนี้สูงนะครับพี่น้อง
แมนครับผม ตัวนี้สูงประมาณ140บวกประมาณเกือบ145บวกครับ
เอา145บวกลบนะครับพี่น้องตัวนี้
แมนครับผม
สูงใหญ่นะครับสูงยาวเขาดีครับพี่น้อง
แมนครับ แมนครับ
เป็นงัวแดงโบดด้วยกันนะครับ
งอแดงโบดคือกันครับผมครบเครื่อง
เอา ตำหนิบ่มีกันหน่อยเนาะ
ประกันตำนี้ทุกตัวครับ
เอาประกันตำหนิให้นะครับ
แมนครับคันตัวใดมีก็เฮาก็สิบอกกัน
พี่น้องอยากหูส่วนเลือกส่วนใดนะครับโทรสอบถามเจ้าของงัวเอาอีกรอบนะครับพี่น้องนะครับเอา39,000นะครับ
ได้ครับผม ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งโต
แล้วก็เป็นหัวโล้นนี่ครับ
จักหน่อย
หัวโล้นสาวพร้อมผสมแฉวคู่นึงครับ
ล้น แขวคู่หนึ่ง
ครับอายุ2 ปีครับ
2 ปีครับพี่น้องนะครับฟันแท้คู่หนึ่งนะครับ
แมนครับผม สูงประมาณ150บวกครับตัวนี้
150บวกแน่นอนนะครับพี่น้องเอาเป็นงัว
แมนครับผม โบกกันยังไง พร้อม
เขาเอื่นงัว ดำกาแฟครับพี่น้องนะครับดำพื้นแดงนะครับ
ครับผม
เอาราคาอะไรมันได้ตัวนี้
เปิดไว้42ครับ
42,000 บาท
แมน
ราคาห้องเนาะ
ราคาห้องต่อรองได้ครับ
ต่อรองกันได้คือเก่านะครับสูง150เด้อครับพี่น้องนะครับ
แมนครับ 150บวกครับ
งัวเวียดใหญ่ๆครับพี่น้องหัวโล้นเฮ็ดเขาเลี้ยวนะครับ
ครับ
เฮ็ดเขาตะน้อยพุ่นละนะครับ
อยากได้เมาเฮาซื้อเมาใส่ให้ก็ได้ครับ
เอาเลือกเอาหน่อยเนาะ
แมนครับหรืออยากไปยังที่ก็ได้
พี่น้องเฮา คอมเพลนมานะครับอยากได้แบบใดนะครับให้เพิ่นแต่งตัวไปให้เรียบร้อยครับพี่น้อง
แมนครับ
นะครับจัง ผู้เลี้ยงสบายใจครับพี่น้องนะครับผม
เชื่องครับจับปลายได้สวย
42,000 บาทนะครับราคาห้องนะครับ
ได้สูงไงแฮะ
ต่อรองกันได้ครับพี่น้องนะครับผม
แมนครับต่อรองได้ครับ
เอาเบิดเอาไว้
แล้วก็เป็นตัวนี้ครับ
แม่ลูกบ่
เป็นแม่ลูกครับผมแม่ลูกเปิดไว้69ครับ
เจ้าบาทได้ 69,000นะครับ
ครับผมแม่กับผสมนะครับ
แม่ผสมรอบพันรอบไว้หรือพันแล้ว
แม่นครับผมแม่นครับผม
เอาผสมรอบพันรอบด้วยครับแม่เพิ่นนะครับ
ลูกเชื่องแม่ก็เชื่องครับ
69,000 บาทนะครับราคาห้องครับพี่น้องนะครับแม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่สูงร้อยประมาณ145นะครับ
145หน่อยเนาะ
ครับผมลูกก็ประมาณ135
ลูกประมาณ 135นะครับพี่น้อง
เท่าไหร่ เปิดไว้ 69พ่อแต่ว่ากับต่อรองได้ทุกตัว
69,000 บาท นะครับราคาห้องครับพี่น้อง เอามาเลือกมาชมเอานะครับผู้มัก หรือว่าเบิ่งในช่องบอยแล้วว่ามักนะครับผมอยากได้ก็ใบเรานะครับ
จับตายได้ครับเชื่องผู้ใดสนใจที่อยากแยกก็ได้
เอา เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก้อย
097ครับ
097
191
191
9397ครับ
9397
สุพัฒน์ฟาร์มครับ
สุพัฒน์ฟาร์มนะครับผมเอางัวงามทางอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องนะครับผม
ครับผม ครับผม
เอา
ว้าว
<laughs>
โอ้ยสิไม่แย่มันเตะคนจังซี่แล้ว
งัวสิเตะมาดำครับพี่น้องนะครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับไว้มันๆครับผม
โอเคครับผมครับครับผม
ขอบคุณครับนะครับ เอาเข้าไปชมในตลาดต่อครับพี่น้องนะครับผม งัวงามหลายนะครับพี่น้องตลาดนัดโคกระบือคำใหญ่นะครับผู้อยากเข้ามาจับจ่ายซื้อขายนะครับ เข้ามาได้นะครับพี่น้องทุกเสาร์วันอังคารกับวันเสาร์ครับพี่น้องนะครับเพิ่นเปิด ให้
แล้วสดไอ้ข้อนึง
นี่น้องนะครับจักตัวพ่อ
แม่ลูกขายตึก
แม่ลูกลูกตัวผู้บ่พ่อ
ฮะ
จักบาทพ่อราคา
อยากได้เท่า500
25,500แม่ผสมไปพ่อตรงสิ
แม่ฮะ
แม่ผสมไป
ยัง
ยังเนาะ
สดแรก
แม่ลูกลูกตัวผู้25,500ราคาห้องเนาะ
ห้องต่อได้อีก
ต่อได้อีกว่าซั่นพ่อเราว่านะครับแม่ลูกลูกตัวผู้ครับพี่น้อง
ไปแต่ว่าแม่มาเขาจับคน
เอา แม่ลูกลูกตัวผู้
แดง
แม่เอาไปยังน้อยก็ได้ผสมเนาะพ่อเนาะ
ยังไงก็ผสมได้แล้ว
เอาลูกชายเพิ่นมีใส่บือตุนจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง
ตุนยังน้อยลูกมันเลยที่จริงมันขายไปแล้วมัน
เอา
ลดราคาลงมาอีก
มาอีกตัวพ่อ
มาหลายตัวเหลือคมเดียว
เหลือคมเดียวอ้าคือมันแท้
เหลือแต่กำไรมันเหลือคมขายไปก็ได้เหมือนหรอวะ
ขายตัวใดก็ได้ว่าซั่นเหลือแต่กำไรว่าซั่นพ่อเราว่า
โทรมาเลย
เอาเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
083
083
476 6311
4766311พ่อหยังเกาะ
พ่อประดับ
พ่อประดับนะครับ งัวอยู่ไสก็บอกเฮา
น้องนิ้วหนัง
หนองวิวหนังนะครับพี่น้องหนองกรุงศรีเด้อครับพี่น้อง
น้องสีน้องนิ้วหนัง
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆครับผมนะครับ เดี๋ยวเข้าไป
ที่ช่องไหนล่ะ
เบิ่งอีกจักหน่อยครับพี่น้องนะครับ เอาเข้าไปชมในตลาดตัวนะครับพี่น้อง แม่ลูกเกี่ยวบาทพี่ แม่ลูก 36,000 บาทนะครับแม่ผสมไปพี่ เอาบ่ทันผสมเนาะนะครับแม่ลูกอันนี้ลูกสาวเพิ่นเนาะ เอาแม่ลูกลูกตัวเมียครับพี่น้องนะครับ 36,000 บาท ราคาห้องนะครับพี่น้องนะครับแม่เป็นงัวแดงกาบไหลครับพี่น้องนะครับเครื่องแดงทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแต่ว่าลูกออกมาแดงเข้มครับ 36,000 บาทราคาห้อง ตำหนิมีหยังบ่พี่ ตำหนิมีหยังบ่ครับ บ่มีเนาะ ประกันให้นะครับแม่สูงประมาณ140บวกลูกประมาณตัวที่4ครับพี่น้องงานน้ำกลอยู่นี่ ถึงตัวละหมื่นกว่าบาทเนาะ ราคาห้องครับพี่น้องนะครับมาต่อรองกันเอานะครับผู้อยากได้ไปใส่หญ้าใส่ยูนะครับแยกบ่พี่ แยกจักบาทลูกมัน ลูก 16,000 เอา นะครับไปทำให้ได้ครับพี่น้องราคาแยกนะครับมาต่อรองเพิ่นเอานะครับลูกสูง130แล้วเด้ครับพี่น้องนะครับราคา 16,000 เอ่ยแล้วว่า นะครับ เอามีเบอร์โทรติดต่อบ่พี่ เจ้าพี่น้องก็สนใจเบอร์ใดครับ
84
084
093
093 1415นะครับผมพี่ยังก่อนพี่ ซื้อมายังก่อน ห้อยชนนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับพี่มันๆครับผมนะครับงัวงามอยู่ใกล้ๆตลาดนะครับพี่น้องนะครับงัวของห้อยชนนะครับ งัวแน่นนะครับพี่น้องตัวอยากให้ถ่ายตัวงามๆอยู่ฝั่งพุ่นให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยว หามบอลหมุนไปก่อนครับพี่น้องนะครับ เบิ่งอีไทย เบิ่งอีไทยพี่น้อง เอาสิเรียนต่ำคนนะครับ เดี๋ยวมาได้แล้วนะครับ มันย่างไปครับพี่น้องนะครับ
อันนี้มันบ่มี คันมันป่วยเอามาคืนลูก
เอาจุ่มเหนียวไผแน่เนาะ แม่ลูกจักบาทได้
แม่ลูกว่าไว้ 67 ครับ
67,000 บาท แม่ท้องไปครับ
แม่ท้องว่างครับ แม่ท้องว่าง
แม่ท้องว่างนะครับ
ครับ
ลูกสาวแดงเข้มเด้อครับพี่น้องนะครับ 67,000 ไว้
แม่นครับ
ราคาฮ้องเนาะ
ราคาฮ้องต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้คือเก่าครับพี่น้อง
รับประกันตำหนิคือเก่า
รับประกันตำหนิให้นะครับ
ครับผม
แม่เอาไปก็ไปจับสัตว์ผสมเอาหน่อยเนาะ
ครับผม
นะครับ แม่สูง
ลูกเราก็ได้ 2-3 เดือนนี่แหละครับ ลูกเราอะ
เอาได้สนใจเด้อครับพี่น้องนะครับ แม่ลูก ลูกตัวเมียครับ
ใหญ่ครับ
เอามาอีกตัวพี่มื้อนี้ หลายอยู่บ่
หลายอยู่ หลายอยู่
เอาแม่ลูกนี่ก็แม่นบ่
แม่ลูกนี่จักบาทอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวเอาของอ้ายก่อนก็ได้ ของอ้ายอยู่ไส นี่บ่
ครับ แม่ลูกนี่จักบาทหนู 36 เอาที่เอาพูดตัวไงตัวคุณจังไงกัน
เดี๋ยว ไปของไอ้ป๊อบก่อนครับพี่น้องนะครับผม
มาสามตัว
67,000 เนาะว่าหั่นนี่เนาะนะครับ อันนี้หัวโล้นนะครับ สาวหัวโล้น จักบาทได้ราคา
ราคา 37 ครับ
37,000 บาทนะครับพี่น้อง ราคาฮ้องครับ
ส่งฟรี 100 กิโล
ส่งฟรี 100 โล ผสมไปอ้าย
ว่าครับ ว่าท่านผสม
เป็นงัวสาวเนาะ
ครับ งัวสาว งัวสาว
อายุเพิ่นจักปีเลย
2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่า
กำลังได้แข้วนี่ล่ะ
เอา กำลังสิได้แข้วเลยครับพี่น้องนะครับ 2 ปี สูงเกือบ 150 เนาะ
ครับผม
37 บ่
ครับผม เปิดไว้ 37 ครับ ต่อรองได้นิดหน่อย
ราคาอิงเนื้อเลยเด้นี่เนาะ
ครับผม ราคาเนื้อ
เอา ขายราคาอิงเนื้อครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าเป็นงัวสาวหัวโล้นนะครับ สูงยาวนะครับ เขาดีครับพี่น้องนะครับผม หัวโล้นแต่งเขาเรียบร้อยนะครับ สำหรับผู้ใดมองหานะครับ สายพันธุกรรมนะครับ งามๆครับพี่น้อง ลำโตยาวดีครับตัวนี้นะครับ 37,000 บาท ตำหนิประกันให้หน่อยเนาะ
รับประกันครับ รับประกัน
ประกันซุอย่างว่าซั่นอ้ายลาวว่านะครับ เอา
รับประกันว่าในท้องท่านนี่
รับประกันว่าฮอดบ่มีลูกว่าซั่นลาวว่า เบอร์โทรติดต่อหน่อยครับอ้าย
ผสมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันเป็นเบอร์โทรใหม่ครับ
เอา เดี๋ยวอ้ายลาวเบิ่งเบอร์โทรครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ว่าพอซื้อดอกครับพี่น้องตัวนี้ ส่งฟรี 100 โลพร้อมนะครับ ลาวว่า นี่ ราคา 37 ครับพี่น้องนะครับ งัวหัวโล้น พี่น้องเอาไปติดท้องเอานะครับ ไปติดท้องมาบ่หลุด 50,000 แล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด 37,000 บาท ราคาฮ้องครับ ต่อรองกันได้คือเก่านะครับ โทรมาอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ ต่อรองกันได้นะครับ ไปส่งกันได้บ่ ไปส่งข้อยได้บ่นะครับ เจ้าอยู่หั่นอยู่นี่นะครับ เที่ยวบ่ไกลกันก็ไปส่งกันครับพี่น้องนะครับ สูงเกือบ 150 เด้อครับพี่น้องตัวนี้
ก็บ่ได้ว่ากัน
งัว 2 ปีกว่าว่าซั่นอ้ายลาวว่า
งัว 2 ปีกว่าครับ
เอา เดี๋ยวให้อ้ายลาวเบิ่งเบอร์จักหน่อยครับพี่น้องนะครับ เปลี่ยนเบอร์หนีเมียเก่าไป
บ่ บ่ โทรศัพท์หายครับ ก็เลยเปลี่ยนเบอร์ใหม่ครับ
บ่หยอกซื่อเด้อครับพี่น้อง
แม่นอีหลีนั่นล่ะ หาลางเทื่อก็ได้ 093 ครับ
093
603 ครับ
603
8574 ครับ
8574
ครับผม
ไอ้บ๊อบเนาะ
ครับ
เอา งัวมาทางไหนก่อน
ชื่นชมครับ
ชื่นชม อยู่ชื่นชมนะครับ ที่พี่น้องเฮาอยากเข้าไปชมตัวจริงนะครับ อยู่คอกอยู่หลัก เข้าไปได้เด้อครับพี่น้องนะครับผม งัวงามทางชื่นชม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ เอา งัวงามนะครับพี่น้อง จุ่ม พ่อแม่ลูกจักบาทพ่อ แม่เราไปใส่ แม่ลูกจักบาท
แม่ลูก
63,000 นะครับ เอา 63,000 บาทครับพี่น้องนะครับ แม่หัวโล้น ลูกหัวโล้นธรรมชาติด้วยกันบ่พ่อ เอา ลูกก็โล้นธรรมชาติครับพี่น้อง ยืนเคียงข้างแม่นะครับ 63,000 บาท แม่สูงเกือบ 150 เด้อครับพี่น้องนะครับ 63,000 แม่หัวโล้น ลูกตัวที่เท่าใดพ่อ ย่างนำก้นอยู่นี่ เอา พอแล้วพอดี เดี๋ยวพอวนเดี๋ยวฟัง แม่สูงเกือบ 150 นะครับ 63,000 บาทนะครับ ราคาฮ้องครับพี่น้อง เอา นี่เราผู้สนใจนะครับ อยากได้สายพันธุกรรมนะครับ ก็หัวโล้นครับพี่น้องนะครับ มาต่อรองเอาครับ ตัวนี้จักบาทพ่อ 40 เท่าไหร่พ่อ 47,000 บาทครับพี่น้องนะครับ แดงเข้มๆ เป็นลูกสาวพ่อใดพ่อ มีใบเกิดบ่ตัวนี้
บ่ บ่ได้เอาใบนะ
บ่มีเนาะนะครับ แต่ต้นโตดีครับพี่น้อง งัวน้อย 47,000 บาท ราคาฮ้องครับ ยังต่อรองกันได้คือเก่านะครับ สำหรับผู้สนใจอยากได้กับพ่อลาวไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับ งัวงาม ทางกระนวนนี่ครับพี่น้อง เบอร์อยู่กับแม่ลาวพุ่นนี่บัดนี้ แม่ไปไสพ่อ ซื้อแนวกินบ่ เอา เบอร์แม่จันทาทิพย์เด้อครับพี่น้องนะครับ พ่อลาวก็จำเบอร์บ่ได้เนาะพ่อ เอา จำเบอร์บ่ได้นะครับ เอา เดี๋ยวจั่งวนมาถามอีกทีหนึ่งก็ได้ครับพี่น้องนะครับ งัวงามก็หลายอยู่นะครับ เดี๋ยวบ่าวย่างเข้าไปถ่ายฝั่งพุ่นให้ชมนะครับ เอา ผู้อยากหางัวผู้งัวขุนนะครับ เข้ามาจับจ่ายซื้อขายได้เด้อครับพี่น้อง งัวมีให้เลือกหลายนะครับ ตลาดโคกระบือ
งัวก็ซื้อ กูหาน้ำออกดิ ถ้าได้เป็นแต่กินบ่หมดมึงก็จี้เอา
เอา ขยับมาชมนะครับพี่น้อง แม่ม่านอีกตัวหนึ่ง
แม่ม่านเด้อนี่
จักบาทก่อนนะ
แม่ม่านนี่ว่า 31 เด้อ
31,000 บาทนะครับ ราคาฮ้องครับพี่น้อง
ราคาฮ้องแล้วต่อรองกันได้
ท้องใหญ่หลายจนบ่เห็นบือเห็นลึงเนาะ
มันลูกดิ้นเนาะ
บือลึงมีอยู่เด้อครับพี่น้องนะครับ ท้องมันหยวดลงนะครับ
นี่ล่ะงัวพ่อเลี้ยง
ท้องกับตัวใดน่ะตัวนี้
ฮะ
ท้องกับตัวใดครับ
โอ้ย ท้องกับแดงใบเล่อยู่เฮียนนะ
เอา
ตัวหัวเล็กหัวบักฮานั่น
ท้องโค้มโตเด้อครับพี่น้องนะครับ คนมีพ่อพันธุ์นะครับ เอา
ราคา
31,000 บาท ราคาฮ้องเนาะนะเนาะ
1,000 บาท
31,000 บาท ราคาฮ้องครับพี่น้องนะครับ ยังต่อรองได้ครับพี่น้อง
ได้ ได้
นะครับ ต่อรองได้ ตำหนิมีหยังบ่น่ะ
ไม่มี ไม่มี
ไม่มี ประกันท้อง
ประกันทุกอย่าง
เอา ประกันท้องครับพี่น้องนะครับ สาวท้องแรก สูง 135 นะครับ มาต่อรองเอาครับพี่น้อง 31,000 บาท เอา
นี่คู่นี้ก็ 27,000 นี่
คู่ใด คู่ขาว คู่ตัวผู้นี่บ่น่ะ เอา ผู้กับเมียนะครับพี่น้อง กันหาซาลีครับพี่น้องนะครับ 27,000
27,000
27,000
ต่อรองได้
ราคาฮ้องครับพี่น้อง โอ้ พอฟังครับพี่น้อง
ต่อรองได้ ต่อรองได้
ตัวละหมื่นกว่าบาท ตัวหนึ่งเอาไปขุน ตัวหนึ่งเอาไปเฮ็ดลูกนะครับผม
ได้เลย
เอา 27,000 ตัวลำปีจักบาทน่ะ
นี่ก็ 15,000
15,000 บาท ราคาฮ้อง
เคยเป็นลำปีแต่น้อยพุ่นละ
แต่ว่าหายแล้วเนาะ
เซาแล้ว
หายแล้วครับพี่น้องนะครับ
ท้อง
15,000 บาท ราคาฮ้องนะครับ สูงประมาณ 130
30,000 กว่าบาท
คมนี้เท่าไหร่นะยะ
37,000
37 ราคาฮ้องนะครับพี่น้อง
ลูกแม่ ลูกแม่
ลูกตัวแม่ครับ นะครับ งามๆ ครับพี่น้องนะครับ แม่สูง 130 กว่าๆ นะครับ ผู้ทุนหน่อยนะครับ อยากได้ไปใส่หญ้านะครับพี่น้อง พอดีเลยเด้นี่
หนีแล้วเนี่ย
30,000 กว่าบาทนะครับ เบิ่งลูกสาวเพิ่น
เก้าน่ะ
พอฟังครับพี่น้อง ประกันตำหนิให้เนาะนะยาเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอา ตัวนี้ 19,000
19,000 เนี่ยแยกลูกหนี
19,000 ครับพี่น้องนะครับ
เสียแม่มัน
งามดีครับพี่น้องนะครับ 19,000 บาท คมนี้บาท
เก้า
เท่าไหร่ก็
29,000
29,000 ครับพี่น้องนะครับ เอา มาเลือกเอาครับพี่น้อง ผู้อยากได้ หางัวไปใส่โครงการนะครับ มาเลือกเอา นี่พี่น้องผู้หนึ่งนะครับพี่น้อง ทางสุรินทร์นะครับ โทรมาหาว่าถ่ายงัวน้อย แม่ลูก 20,000 กว่าเนี่ยนะครับ สิเอาไปใส่งัวโครงการนะครับ เอา มาเอาครับพี่น้องนะครับ
ลูกแม่เด้ ลูกแม่
ราคาบ่แพง 29,000 บาทนะครับ
แม่นแล้ว
เอา เบิดเนาะยายเนาะ
มาแล้ว มาแล้ว
เอา เบอร์โทรติดต่อครับผม
088
088
5141
5141
379
379 นะครับ ห้อยยาครับพี่น้อง อยู่ชื่นชมเนาะนะเนาะ
ชื่นชม
อยู่ชื่นชมนะครับ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับใหญ่นี่ละ
<coughs> เอา สำหรับผู้ใดอยากได้จังใดนะครับพี่น้อง มาเลือกชมบรรยากาศนะครับ ผู้บ่เคยเข้ามาก็เข้ามาชมเบิ่งนะครับ เป็นจังใดนะครับ บรรยากาศการต่อรองซื้อขายนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้บ่าวเอสิจากลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องนะครับ คลิปหน้าคลิปใหม่ก็จั่งพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้บ่าวเอขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม